มาแจกสูตรก่อนนอนอีกแล้ววันนี้นะครับ สูตรของเราคือเทคนิคตามตัวรองสุดท้ายนะครับ ตั้งค่ากราฟเป็น 5 วินาทีแท่งเทียนนะครับ เปิดหน้าจอหลายหน้าจอเท่าที่ไม้เรามีถึง ดูตัวรองสุดท้ายออกสีอะไรทายสีนั้น สูตรนี้จะแพ้ pattern 2ตัดนะครับ ก็คือ PP CC PP หรือ CC PP CC นะครับ เดินไม้ขั้นต่ำสัก 6 ไม้โอกาสชนะ 98.44 นะครับ ก็ตารางตามนี้เลยนะครับ ผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน Exnova นะครับ สินทรัพย์ Blitz 5 วินาทีรู้เรื่องนะครับ ไม้ 101 ไม้ 2 222 ไม้ 3 4 6 9 ตามนี้นะฮะ ผมมีทั้งหมด 8 ไม้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปครับ เราจะใช้ pattern ตามตัวรองสุดท้ายนะครับตัวรองสุดท้ายคือตัวไหนครับ ดูครับ อันนี้คือตัวสุดท้ายนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือตัวรองสุดท้ายแล้วสีเขียวนะฮะ เราทายสีเขียวครับ เนี่ยทายสีเขียวครับ นี่ฮะ ตัวรองสุดท้ายคือตัวนี้นะครับ ถูกไหมเสียนะครับ ไปไม้2ครับ ดูตัวรองสุดท้ายครับ ตัวรองสุดท้ายสีเขียวไหมครับ สีเขียวครับ นี่ฮะ ตัวรองสุดท้ายคือตัวนี้นะฮะ ลองดูครับ เสียอีกแล้วนะครับ ไปไม้3ครับ ดูครับ ตัวรองสุดท้ายคือสีไหนครับ ตัวสุดท้ายคือสีเขียว ตัวรองสุดท้ายคือสีแดงครับ ลองสีแดงครับ ลองดูครับ อันนี้คือไม้3นะฮะ จบครับนะเรียบร้อยไม้1นะฮะ จบแล้วนะฮะ100นะครับ ดูต่อครับ ย้อนไปที่ไม้1ใหม่นะครับ ตัวรองสุดท้ายคือสีเขียวนะฮะ นี่คือตัวสุดท้ายครับ ลงสีเขียวไปเลยฮะ นะ ทันไม่ทันไม่รู้นะฮะ ลองดูก่อนนะครับ ไม้1เสียนะครับ ไปไม้2ครับ นะ เอ้ย มันได้นี่หว่านะฮะ เราได้สีเขียวนะฮะนะลืมไปนะฮะ ไม้2ได้แล้วนะ ไม้1ได้แล้วนะครับ อันนี้รอบที่2นะ ดูใหม่ครับ ตัวสุดท้ายคือตัวนี้นะสีเขียวนะฮะ เริ่มไม้2ครับ นี่นะฮะ ตัวสุดท้ายคือสีเขียวนะฮะ นี่ตัวสุดท้ายคือสีแดงนะครับ ได้ไหม ได้เสียนะครับ ไปไม้2ครับ ตัวรองสุดท้ายคือตัวไหนครับ ตัวคือสีเขียวนะครับ สีแดงครับ สีแดง สีแดงนะครับ นี่ตัวรองสุดท้ายคือสีแดงนะฮะ ตัวนี้นะฮะ สีแดงนะครับ รอดูครับ ลุ้นครับ จบนะฮะ อันนี้3เกมแล้วนะ เอา500พอนะวันนี้นะ เบาๆนะครับ เบาๆก่อนนอนนะฮะ พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วนะครับ ตัวสุดท้ายสีเขียวครับ นี่ฮะ สีเขียวตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะ ตัวสุดท้ายนะ นี่ตัวสุดท้าย เสียไม้1นะฮะ ไปไม้2ต่อครับ ดูฮะ ตัวสุดท้ายตัวไหนครับ อันนี้สีเขียวนะฮะ ลองดูครับ กดไม่ทัน รอตาต่อไปฮะ นี่นะฮะ ตัวสุดท้ายคือตัวนี้ฮะ สีเขียวนี่นะครับ อันนี้ไม้2นะ ไม้2ยังเสียอยู่ไปไม้3ครับ ไม่เป็นไรฮะ มี8ไม้เหลือๆนะฮะ นี่ตัวรองสุดท้ายคือตัวนี้ฮะ สีเขียวนะครับ ลองดูครับเนี่ยนะฮะเป๊ะเลยนะฮะลองดูครับได้ไหม ได้อีกแล้วไม้3อีกแล้วนะครับอ่ะรอบที่4ละไปรอบสุดท้ายละนะครับ อ่ะดูต่อครับตัวรองสุดท้ายสีเขียวนะ สีแดงสีแดงสีแดงพูดผิดนะฮะ ตัวรองสุดท้ายสีแดงครับนี่นะฮะสีแดงตัวนี้นะเห็นไหมตัวรองสุดท้ายนะครับ จบละ วันนี้ไปไกลสุดแค่3ไม้เองนะชิลมากนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนไปลองใช้กันนะฮะขออีกรอบได้ไหมอีกทีดีกว่านะ ลองดูฮะติดใจนะครับอันนี้คือตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายคือสีเขียวนะครับ อ่ะไปนะฮะเนี่ยตัวรองสุดท้ายตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะ เห็นไหม โอ้โหนะฮะกำไร600นะครับอ่ะฝันดีครับเพื่อนครับสูตรนี้เอาไปใช้กันนะฮะได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์คุยได้ผ่านโปรไฟล์นิรนามเทรดเดอร์นะครับ